สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับก็ตอบคอมเมนต์คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า รถเนี่ยนะครับขับไปนะครับ มันจะไปสะดุด นะครับพอสะดุดแล้ว หรือว่ารอบมันจะไปตันอยู่ที่ประมาณ100นะครับ90 100เนี่ยพอถึงประมาณนี้แล้วรถมันไม่มีกำลังรถมันวิ่งไม่ไปเลยนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ อาการรถรอบตันนะครับ หรือว่าสะดุดหรือว่าเร่งไม่ขึ้นที่ความเร็วรอบสูงนะครับ มันจะมีอยู่3ประเด็น 4 รายการหลักๆนะครับ3ประเด็น 4 รายการหลักๆนั้นนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังทีละอย่างนะครับเพื่อนๆเมื่อเราพูดถึงนะครับ รถนะครับ เวลาที่เราขับไปแล้วมีอาการสะดุดที่ความเร็วรอบสูงนั้นนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ mark นะครับ mark เนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญมากเลยนะครับ ในการขับขี่นะครับ แล้วก็มีอาการสะดุดที่ความเร็วรอบสูงได้ เช่นเดียวกันนะครับคำว่า mark เลื่อนหรือว่า mark กระโดดนั้นนะครับ mark เลื่อนหรือ mark กระโดดนั้นนะครับ มันจะมีผลเกี่ยวข้องอยู่นะครับ อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันจะมีผลเกี่ยวข้องอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ mark เลื่อนเนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่1แล้วนะครับ mark เลื่อนเป็นประเด็นที่1นะครับ แล้วก็มันก็จะส่งผลต่อองศาการจุดระเบิดการคาย นะครับการดูดแล้วก็การคายไอเสียด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับคำว่า mark เลื่อน mark กระโดดมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับ mark เลื่อน mark กระโดดมันเกิดขึ้นจากกรณีหนึ่งนะครับ กรณีแรกก็คือไปทำการประกอบเครื่องหรือว่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ เวลาตั้ง mark เนี่ยบางทีล้อแม่เหล็กนะครับ มันหนักอยู่ด้านเดียวนะครับ มันหนักปั๊บเราคิดว่าเราตั้ง mark ทีตรงแล้วนะครับเราก็ปล่อยมือออกมาพอปล่อยมือออกมานะครับล้อแม่เหล็กมันเคลื่อนนะครับล้อแม่เหล็กมันเคลื่อนพอมันเคลื่อนแล้วเราไม่ได้สังเกตเราก็มาตั้งที่แคมให้มันตรง พอตั้งที่แคมตรงนะครับ เราก็ว่ามันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพอเราเอาไปขับทีนี้มันจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับรถบางคันมีอาการ สตาร์ทติดยาก นะครับจาม นะครับจามระเบิดออกคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่ผมเคยเจอนะครับ ผมเจอตั้ง mark ไม่ตรงแล้วไปเจอโซ่ราวลิ้นหย่อน พอโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับ เราไปขันตรงนี้นะครับ เราไปใส่ตัวดันโซ่เข้าไปปั๊บนะครับ พอใส่ตัวดันโซ่เข้าไปนะครับ mark มันเลื่อนมาหน้าใช่ไหม mark เลื่อนมาหน้า พอใส่โซ่เราพอใส่ตัวตึงโซ่ราวลิ้นเข้าไป mark มันก็เยื้องกลับขึ้นมานะครับเพื่อนๆอันนี้แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้รถมันติดแล้วมันขับได้ พอมันขับได้เราจะสังเกตได้ว่า ถ้า mark ไม่ตรงวาล์วไอเสียปิดช้าปิดผิดตำแหน่งรถจะมีอาการดึงท้าย เหมือนมีอะไรมารั้งท้ายรถไว้นะครับ อันนี้ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ จากการขับขี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า mark เนี่ย mark เคลื่อนปั๊บองศาจุดระเบิดมันจะเพี้ยนทันที การเปิดปิดของวาล์วไอดีวาล์วไอเสียนี่อากาศเข้าไม่พอคายไม่ทันคายช้า มันจะมีผลต่ออัตราเร่งความเร็วรอบสูง เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เคยเจอมาแล้วสำหรับเวฟ ปี 2005 นี่แหละพี่น้องนะครับ เวฟปี 2005 ไปเฮ็ดเครื่องมานะครับ เอาไม้ผมแก้ระบบไฟ นะครับ รถมันก็สตาร์ทติดได้เป็นปกติเร่งอยู่กับที่เร่งได้ปกติ แต่พอเอาไปขับนะครับ ความเร็วเกิน 80 ไปนะครับ มันไม่ไปแล้วมันทื่อนะครับ มันทื่ออยู่กับที่นะครับ แล้วก็มีอาการหน่วงดึงรั้งท้ายนะครับ อันนี้พอผมมาทำการตรวจเช็ค mark ผลปรากฏว่า mark มันเลื่อนไป1เฟืองนะครับ อันนี้ก็มาทำการแก้ไขให้ลูกค้าเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่1นี้มันจะมาคู่กัน2รายการเลยก็คือองศาจุดระเบิดมาด้วยนะครับ ประเด็นที่2นะครับที่ทำให้รถของเราไม่มีกำลังรอบสูงนะครับกำลังตกรอบสูงหรืออาจจะวูบแล้วดับเลยในรอบเครื่องยนต์สูงๆนะครับ สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะครับ รถคาร์บูเรเตอร์บางทีนะครับ น้ำมันลงมาจากถังน้ำมันลงมาไม่ทันอันเนื่องมาจากฝาถังอาจจะอุดตันนะครับกรองน้ำมันอุดตันก๊อกน้ำมันเสียนะครับ หรือว่าน้ำมันลงมาที่คาบูแล้ว ระดับน้ำมันภายในห้องคาร์บูเรเตอร์มันน้อยเกินไปนะครับ พอมันน้อยเกินไปปั๊บนะครับ น้ำมันจ่ายไม่พอรอบสูงนะครับรถก็เร่งไม่ไปได้เช่นเดียวกันหรือ นะครับ หรือ กรณีที่ว่าน้ำมัน ลงเยอะเกินน้ำมันท่วมพอน้ำมันท่วมปั๊บส่วนผสมมันหนารถควันดำมันก็วิ่งไม่ไปในช่วงความเร็วรอบสูงเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคาร์บูเรเตอร์ รถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีดก็เหมือนกันถ้าแรงดันปั๊มไม่พอมีโอกาสที่นะครับ ไม่ใช่ขออภัยนะครับ ไม่ใช่ว่าแรงดันไม่พอแรงดันพอ นะครับ รถหัวฉีดเนี่ยถ้าแรงดันพอแรงดันได้ปกติ แต่ว่าเวลาเราวัดเนี่ยเวลาเราวัดเข็มขึ้นไปปั๊บ3 บาร์นะครับ แล้วมันร่วงเลยนะครับ กรณีที่มันร่วงลงเลยนี่แหละนะครับ มันสำรองน้ำมันไม่พอในช่วงความเร็วรอบสูงทำให้รถของเรานะครับมีอาการรอบตันได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆสำหรับรถหัวฉีดหรือบางทีหัวฉีดของเรานะครับ อาจจะเสีย หัวฉีดของเราอาจจะจ่ายน้ำมันน้อย นะครับหรือว่าหัวฉีดรั่วจ่ายน้ำมันเยอะก็มีผลทำให้รถของเรามีอัตราเร่งรอบสูงไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับต่อเนื่องนะครับจากระบบน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงจ่ายพอดีนะครับหรือว่าอาจจะจ่ายหนาเกินนะครับมันก็จะมีผลเชื่อมโยงไปอีกหนึ่งสิ่งนะครับ สิ่งนั้นนะครับที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนั่นก็คือไส้กรองอากาศอุดตัน ไส้กรองอากาศอุดตันนะครับทำให้อากาศเข้าไม่พอเข้าไม่ทัน แน่นอนเลยนะครับถ้ากรองอากาศอุดตันความเร็วรอบสูงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตีนปลายนะครับตีนปลายเนี่ยนะครับมันจะไม่ไปรถมันจะไม่ไหลหรือว่าบางคันเร่งอยู่กับที่มันออกตัวไม่ได้เพราะว่าไส้กรองอากาศมันอุดตันเราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าถ้ารถของเราน้ำมันจ่ายเยอะหรือว่ากรองอากาศอุดตัน รถของเราจะเร่งไม่ขึ้นที่ความเร็วรอบสูงแม้กระทั่งเร่งอยู่กับที่มันก็จะไม่ขึ้น และให้สังเกตดูที่ควันจะดำนะครับควันจะดำสีหัวเทียนก็จะดำนะครับในกรณีที่น้ำมันหนานะครับเพื่อนๆเราสังเกตได้ควันดำหัวเทียนดำรถเร่งไม่ขึ้นรอบสูงนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่มีส่วนผสมบางนะครับถ้ารถส่วนผสมบาง นะครับให้สังเกตว่าหัวเทียนมันจะขาวเหมือนของใหม่นะถ้าขาวเหมือนของใหม่ส่วนผสมบางหรือไส้กรองอากาศเนี่ยมันโล่งเกินไปอาจจะเป็นไส้กรองของเทียมหรือว่าไส้กรองฉีกขาดหรือว่ามีจุดอื่นจุดใดมันรั่วหลังกรองนะครับอากาศมันเข้าจุดอื่นโดยที่ไม่ผ่านกรองอากาศนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับทำให้รถของเราส่วนผสมบางรถส่วนผสมบางมันก็ไม่มีกำลังได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆต้องไปสังเกตสีหัวเทียนด้วยนะครับว่าจะขาวหรือดำถ้าเทาน้ำตาลแดงก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้พูดควบเลยทั้งรถกระบูแล้วก็รถหัวฉีดเทาน้ำตาลแดง นะครับแดงสีอิฐมอนนี่แหละสีอิฐมอนสีอิฐแดงนี่แหละพี่น้องผ่านเด้อแต่ถ้าขาวเหมือนของใหม่เลย อันนั้นส่วนผสมบางแต่ถ้าดำดำมันมีสองดำ ดำแห้ง ดำแห้งนะครับ ดำแห้งเนี่ยจะเป็นส่วนผสมหนาแต่ถ้าดำเปียกเขม่าเป็นก้อนอันนั้นเครื่องหลวมนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คตามที่ผมได้กล่าวมาอันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของ mark เนี่ยถ้า mark ไม่ตรงองศาจุดระเบิดมันเพี้ยน mark กับองศาจุดระเบิดนะครับมันจะมาคู่กันนะครับเพื่อนๆอันนี้ให้ไปพิจารณานะครับลำดับต่อมาก็คือการจ่ายน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขบูรถหัวฉีดถ้าจ่ายหนามันก็วิ่งไม่ได้มันอ้วกน้ำมันนะครับรอบสูงไม่ไปเลยนะครับรอบต่ำอาจจะมีอาการวูบนะครับถ้าน้ำมันบางรอบสูงมันก็เร่งไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็อาจจะมีอาการวูบเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คสีหัวเทียนมาด้วยนะว่า สีอย่างที่ผมบอกไหมเทานะครับน้ำตาลแดงนะครับถือว่าโอเคนะแต่ถ้าขาวโบ๊ะเลยอันนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของกรองอากาศมันก็จะมาคู่กันกับระบบน้ำมันนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับกรองตันรถมันก็วิ่งไม่ออกสังเกตได้จากควันดำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คตามนี้นะครับผมก็ไม่สามารถวิเคราะห์ฟันธงให้เพื่อนๆได้นะครับว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็เพื่อนๆไม่ได้บอกรุ่นมาด้วยเด้อนะครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกด Super Thanks ให้ด้วยเด้อนะครับถูกใจกด Super Thanks ให้ผมเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครับ